สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวโจ้ดีไซน์นะครับผมกับข่าวสารเกี่ยวกับวงการหมอลำครับ มื้อนี้ผ้าป่าสาวน้อยนะครับผมผ้าป่าสร้างหอไตรที่บ้านแพง วัดชัยประดิษฐ์ถวายเที่ยงวันนี้อ่าตอนนี้ยอดกะ ยอดผ้าป่า สี่แสนกว่าแล้วนะครับไผสิต่อยอดกันยังทันเด้อครับผมกะขออนุโมทนาบุญกับบอสโจยมนินทร์กับสอนนุชและกับสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน แล้วก็ เอฟ ซี ที่โอนเงินไปร่วมทำบุญนะครับ ขออนุโมทนาด้วยนะครับ สาธุครับ บอสโจยมนินทร์นี่เห็นบอพี่น้อง เพิ่นพาลูกทีมเพิ่นไปเฮ็ดบุญอ่าเสริมเสริมบุญเสริมบารมีให้เจ้าของสิได้ปังๆต่อไป แต่ว่าตอนนี้สาวน้อยกับปังอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นงานด้านหมอลำ งานด้านออนไลน์ YouTube กับปังคือกันครับพี่น้องอ่าถือว่าเก่งอีหลีผู้บริหารคนนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วโพสต์ล่าสุดของบอสโจยมนินทร์ครับพี่น้องในอ่า Facebook หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ฮู้ว่าบอสโจโพสต์ถึงไผอาจจะไม่ได้โพสต์ถึงใครอาจจะโพสต์สอนลูกทีมไปในตัวเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นโพสต์ว่าจังซี่ครับ ศิลปินคิดลบสร้างมุมลบให้กับเพื่อนให้กับงานให้กับวง คุณจะเดินหน้าต่อไปอย่างสง่าผ่าเผยกับวงได้อย่างไร ทั้งที่ยังทำมาหากินอยู่กับวง และยังขึ้นบนเวทีที่วง สร้างพลังบวกให้ตัวเองสิลูก คนสำเร็จมีมากมาย คนอื่นเขาได้ดีมีถมไปเฮ็ดเอาเปียง หัวหน้าผ้าเฮ็ดคักป่านนี้บอเงินบอทองกะอยู่นี่ตัว เปลี่ยนความคิดสร้างพลังบวก แล้วจะมีความสุขในการทำงาน คิดดีทำดีคนอื่นเขายังได้ดี คนเขาคนเขามวนกันแต่บึ้มบึ้มทั้งทำงานทั้งถ่าย YouTube มีแต่มวนไปนา มีแต่เจริญไปนา หาเอาเปียงเงิน สีมาคิดหยังทางลบ หัวหน้ามีแต่แนวคิดสิผ้าหางผ้ามีผ้ารวย ใส่ชีวิตให้มีสติ ให้เอาปัญญาพาสร้างพาสู้ อย่าให้เขาว่าได้ หน้าตาดีเสียงดี เสียทีปัญญาอ่อนอ่าวิสัยทัศน์ ทัศนคติ มุมมอง ความคิดความอ่านมันต้องได้พร้อม และคิดนำไปอ่ะและคิดไปนำกัน กับทิศทางของวงสันตัว มันจังแมนสู่สู่ทีมงานทุกคนกำลังใจให้ลูกเรือทุกคนครับผม อันนี้ก็คือโพสต์ของบอสโจยมนินทร์นะพี่น้องเนาะเมื่อ สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา โพสต์นี่กะตีความหมายได้ประมาณว่าบอสโจเพิ่นก็บอกว่า อย่าคิดในทางลบ ให้คิดในทางบวก เพิ่นพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป อ่าในเรื่องทำ YouTube เนี่ยบอสโจเนี่ยเป็นหมอลำวงแรกๆเลยที่พาลูกทีมที่เฮ็ด YouTube อืมเพราะว่าเพิ่นเห็นถึงช่องทางการหารายได้เสริมจากที่วงเพิ่นมีงานหลายอยู่แล้วอ่าแต่มันมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถทำได้ทำคอนเทนต์ถ่ายหลังฮ้านถ่ายคอนเทนต์ตามเพิ่นน่ะบอสโจเพิ่นพาเฮ็ดอยู่และเพิ่นก็ประสบความสำเร็จแล้ว ผมกล้าบอกได้เลยว่าตอนนี้ ช่อง YouTube ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ ลงอย่างคลิปหยังไปก็มีคนเบิงหลักแสน แสนขึ้นตลอดครับพี่น้อง นี่ล่ะ ถือว่าบอสโจเพิ่นมองเห็น มองเห็นถึงบ่อเงินบ่อทองแหมขุมเงินขุมทองที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แล้วแต่ว่าคุณมีปัญญา มีความสามารถ มีคอนเทนต์ที่สิเอา ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้ครับพี่น้อง แล้วบอสโจบ่เคยหวงวิชาครับ เท่าที่ผมไปสัมผัสมานะบอสโจแนะนำดี แนะนำให้ทำ YouTube ให้ทำคอนเทนต์ มีแต่คำแนะนำดีๆ เพื่อนแห่งอยากให้เฮ็ด อยากให้เจริญก้าวหน้า อยากให้พัฒนาไปนำกันแหมอยากให้ประสบความสำเร็จไปนำกัน ผมคนหนึ่งแหละครับ ผมมีบอสโจยมนินทร์เป็นไอดอลในด้านทำ YouTube ของผม บอสโจนี่ลงมือละยี่สิบ สามสิบคลิปนี่โอ้ยเพิ่นตัดนี่คลิปต่อคลิปเลยครับ ผมเฮ็ดมือละสองสามคลิปผมก็ยังเมื่อยเลยแต่ยอมบอสโจยมนินทร์บ่ฮู้ว่าเอาเวลาใดนอนเนาะพี่น้องเนาะอ่าแต่เก่งอีหลีนี่คือแบบอย่างที่ดีเลยในคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว เขาเฮ็ดให้เฮาเบิ่งแบบนี้ ถ้าเฮาอยากประสบความสำเร็จคือเพิ่นเฮาต้องเดินตามเพิ่นเฮ็ดตามเพิ่นเพิ่นเฮ็ดได้เป็นหยังเฮาสิเฮ็ดบ่ได้ คนคือกัน มีความสามารถคือกัน อยู่ที่ว่าการเอาใจใส่ การเรียนรู้พัฒนาเจ้าของ แล้วกะเฮาสนใจเฮาอยากประสบความสำเร็จประมาณขนาดใด ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเหมือนบอสโจเฮ็ดเอาเลยครับอ่าคุณมีตัวอย่างอยู่ตรงหน้าแล้ว คุณมีครูบาอาจารย์ที่เพิ่นพร้อมที่จะสอนคุณที่จะสนับสนุนคุณเนี่ย คุณฝ่าวเฮ็ดเอาเนาะพี่น้องเนาะอ่า มันบ่ได้เป็นงานที่เมื่อยเลยเฮ็ด YouTube เนี่ยเฮงม่วนยิ่งอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มีโอกาสกว่าหมู่มีโอกาสหยังฮู้บ่อุ๋งอิ๋งกำลังดังกำลังเป็นกระแส หรือว่าเป็นแค่อุ๋งอิ๋งบอสโจ สมาชิกทุกคนก็เป็นกระแสหมด ดังเบิด สมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนมีความสามารถ มีคุณภาพหมดทุกคน คุณเฮ็ดเอาเลยคอนเทนต์คุณจะเฮ็ดอิหยังเลือกเอาเลยคอนเทนต์มันมีเป็นเป็นร้อยเป็นล้านพี่น้องคอนเทนต์ในโลกนี่อยู่ที่ว่าเฮาจะคิดเอาเฮาสิเฮ็ดเฮาสิเฮ็ดจั่งใดอยู่ที่ความสามารถของเฮาแล้วอืม นี่แหละบอสโจเพิ่นก็ได้ออกมาบอกประมาณนี้แล้วพี่น้องเนาะผมขอตีความนิดนึงอ่าแล้วล่าสุดบอสโจก็บอกว่าจังซี่ครับพี่น้องแปดชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะกับโพสต์อีกนะครับมีอีกโพสต์หนึ่ง มีไอดอลอยู่ในใจมันก็ดีขนาดผมก็ยังมีไอดอลไอดอลหรือไอดอลหรือบุคคลตัวอย่างไอดอลก็คือบุคคลที่เราชอบที่เรารักที่เราศรัทธาในตัวเขาหรือผลงานของเขา หรือเราคิดเท่ากับเขาเป็นครูของเรา สิ่งไหนที่ไอดอลของเราทำดี เราก็เอามาเป็นตัวอย่าง เช่นการร้องการรำการวางตัวการประพฤติตัวการปฏิบัติหน้าที่การใช้ชีวิตสิ่งไหนที่ไอดอลของเราทำตัวไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องก็อย่านำมาปฏิบัติ ตามไอดอลนะลูกแยกแยะให้ออกอันไหนผิดอันไหนถูกเพราะวันหน้าทุกเพราะวันหน้าลูกๆทุกคนมีโอกาสที่จะเป็นไอดอลหรือเป็นครูเช่นกันสู้ๆนะลูกสู้ๆนะลูกทีมของผมทุกคน เอานี่แหละครับพี่น้องผมก็ได้นำข่าวนี่มาบอกสู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะโอนเงินไปร่วมทำบุญกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในการ ทำบุญสร้างหอไตรที่บ้านแพงวัดชัยประสิทธิ์นะครับผมก็ยังสามารถโอนเงินไปร่วมทำบุญได้นะครับผมเข้าไปเบิ่งที่ Facebook ของหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมตอนนี้ก็ยังสามารถทำบุญได้เนาะพี่น้องเนาะต่อยอดได้ตอนนี้ยอดก็สี่แสนกว่าแล้วครับพี่น้องครับขออนุโมทนาบุญนำทุกคนด้วยครับสาธุครับสำหรับเรื่องนี้บ่าวโจจากเพจโจดีไซน์ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปแค่นี้ครับผมขอให้มีความสุขทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ